สวัสดีจ้า วันนี้มาแบบสดๆ นะคะ แฟนบ่ค่อยมีเวลา เพิ่นจะไปหาหมู่เพิ่นมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยมาแต่เช้า อุ้ย อากาศเย็นๆ ตอนเช้าพี่น้อง มาเลาะป่าอีกแล้วค่ะ มาหาขาเยาแหนค่ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เห็นหม่องอื่นเพิ่นมีเนาะ มาทางนี้เพิ่นมี เย็นเย็นเย็น มาหาขาเยาแหนจ้าพี่น้อง <laughs> วันนี้แบบสบายๆ นะคะ เห็ดเขาไข่พี่น้อง คืองามแท้ดอกนี่ เห็ดเขาไข่ ป๊าด เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ แต่ยายอรบ่เคยกินแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกงามงาม ขาลาวบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ดอกสวยมากเลยจ้ะ แต่ยายอรบ่เอาเด้อจ้ะ บ่เคยกิน อันนี้เห็ดน้ำหมากบ่พี่น้อง นี่ เห็ดน้ำหมาก ดอกงามอยู่ แต่ว่ายายอรก็บ่กินคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่เคยกิน ย้าน อันนี้ล่ะอะไร เห็ดผึ้งหวานบ่ เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า โอ้ย เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนะคะ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ดอกงามๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก แต่ยายอรบ่กิน เนี่ย สวย นี่ก็เห็ดข้าวไข่จ้ะ เห็ดไข่ป๊าด ดอกอ้วนคักป๊าด ขาเพิ่น โอ้ย ขาใหญ่อพอลโลเบิ่งแหน่ เฮ้ย พี่น้อง <laughs> ยายอรอยากเก็บ เก็บแต่บ่กินจ้ะ นี่ พี่น้อง เห็ดมันปู เห็นแต่เหลืองๆ ไกลๆ เห็ดมันปู โอ้ย แต่เพิ่นก็จังซี่พี่น้องเอ้ย บ่มีดอกใหญ่ดอก เห็นเห็ดมันปูแถวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 แต่เพิ่นก็จะแห้งไปเลยนี่ นี่ แมลงกิน เพิ่นก็สิส่ำนี่ล่ะ บ่ใหญ่ บ่หยัง นี่ อันนี้เห็ดมันปูใหญ่มั้งนี่ นี่ ดอกตูมแล้ว เห็ดผึ้งหวานก็ทันได้ออกคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้แต่เห็ดมันปูกำหนึ่ง ก็สิกลับบ้านแล้วล่ะจ้า บ่มีดอก บ่ทันได้เกิด ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่รับชม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ